สิบ เคล็ดลับทำการตลาดออนไลน์ธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นมียอดจองมากขึ้นลูกค้ามาเที่ยวมากขึ้นทำอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เถ้าแก่ดิจิตอลฮะจะนำข้อมูลมาแชร์แบ่งปันกับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรมนะรีสอร์ทต่างๆนะรวมถึงกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจท่องเที่ยวนะไม่ว่าเป็นร้านอาหารนะครับหรือทำทัวร์นะหรือทำรถทัวร์รถเช่าต่างๆนะครับลองเอาแนวทาง วิธีการนะครับต่อไปนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านนะครับอย่างแรกครับในการทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือท่านจำเป็นต้องมีเว็บไซต์ที่มีคุณภาพนะครับเพื่อ กลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยหรือกลุ่มลูกค้าของท่านเนี่ยนะครับจะเข้ามาดูในเว็บไซต์ของท่านมาดูในเรื่องของทริปท่องเที่ยวมาดูในห้องต่างๆนะครับต้องเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพสูงนะครับมีความรวดเร็วนะรูปภาพสวยงามนะครับอาจจะมีคลิปดูอยู่ข้างในด้วยนะครับ อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งครับท่านจำเป็นต้องมีเว็บไซต์ที่มีคุณภาพสูงนะครับอย่างที่สองครับก็คือการปรับแต่งตัวเว็บไซต์เนี่ยให้ติดอันดับบนเครื่องมือการค้นหานั่นก็คือ Google นั่นเองนะครับเพราะครับคนจะท่องเที่ยวเนาะ เขาก็จะหาสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะหาที่พักเขาจะหาโรงแรมนะก็จะหาคาเฟ่ก็จะหารถเช่าต่างๆนะครับเพราะครับธุรกิจของท่านจำเป็นที่ต้องค้นหาเจอในอันดับต้นๆของ Google นะครับก็เรียนรู้วิธีการในเรื่องของการทำตัว เอส อี โอ ถ้าท่านทำไม่ได้นะครับก็อาจต้องใช้บริการฝั่งของ Outsource เองนะครับซึ่งเถ้าแก่ดิจิตอลเองมีบริการนะครับในเรื่องของการทำ เอส อี โอ ให้กับธุรกิจต่างๆนะโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็รับทำบริการให้นะครับอย่างที่สองครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเรามีเว็บไซต์นะเราจำเป็นต้องมีเรื่องของตัวทำ เอส อี โอ นะครับประเด็นที่สามครับนั่นก็คือการที่เราต้องสร้างเนื้อหาหรือการสร้าง content marketing ที่น่าสนใจและสร้างการมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าครับเช่นเราจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำประวัติความเป็นมาสร้างเป็น story ต่างๆให้มีความน่าสนใจแล้วผู้คนเกิดการมีส่วนร่วมอาจจะมาคอมเมนต์มารีวิวต่างๆนะครับอย่างเงี้ยครับลูกค้าคนอื่นๆเขามาเห็นเขาก็จะมาตามคนที่มีการรีวิวนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับเขานะครับ ประเด็นต่อมาครับก็คือการแสดงตัวตนบนโลกโซเชียลนะฮะหรือการที่เราแชร์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวของเราสถานที่พักของเราไปในช่องทางโซเชียลต่างๆนอกจากเว็บไซต์ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับ YouTube ครับ TikTok ครับ ไอ จี ครับ Reel ครับ Twitter นะฮะทั้งหมดนี้ครับเป็นช่องทางโซเชียลที่กลุ่มเป้าหมายของเราอยู่กรณีที่ลูกค้าของท่านเป็นกลุ่มต่างประเทศก็ต้องไปดูในโซเชียลอื่นๆของต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น WeChat นะครับ ของทางฝั่งของ จีนนะครับหรืออื่นๆนะหรืออื่นๆ Naver ก็ฝั่งของเกาหลีนะครับ อื่นๆที่เรารู้นะครับว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่ในกลุ่มไหนเราก็ต้องแสดงตัวตนนะครับบนโซเชียลเหล่านั้นคนจะได้เห็นคนก็จะได้มาท่องเที่ยวกันต่อนะครับต่อมาครับก็คือการตลาดลักษณะของที่ทำการ ซี อาร์ เอ็ม นะครับหรือการตลาดผ่านอีเมลนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับจะให้ความสำคัญกับการตลาดในฝั่งของอีเมลเยอะเลยนะครับถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักนะครับแต่ก็ยังได้ผลนะนะครับเราจะใช้พวก ไลน์ นะครับทำเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม แต่ต่างประเทศครับเราใช้อีเมลนะครับมีการส่งอีเมลนะเช่นลูกค้ามาพักที่โรงแรมท่านที่พักของท่านเรียบร้อยท่านเก็บอีเมลไว้นะครับเขากลับไปเราก็อาจจะส่งอีเมลไป thank you นะครับที่เขามีโอกาสได้มาพักผ่อนนะครับหรือมาเที่ยว ที่ พักที่โรงแรมของเรานะครับหรือร้านอาหารของเรานะครับดังนั้นอนาคตครับเรามีโปรโมชั่นอะไรดีๆหรือลักษณะของที่เป็นตัว seasonal ต่างๆนะครับเราก็ส่งตัวโปรโมชั่นไปหาเขาเขาก็อาจจะได้มีโอกาสนะครับได้กลับมาท่องเที่ยวหรือแม้เขาไม่ได้ท่องเที่ยวเขาก็อาจจะ forward mail ไปให้กับกลุ่มเพื่อนๆซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ๆของเราในอนาคตก็ได้นะครับ มาครับก็คือการทำการตลาดร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับคนที่มีอิทธิพลกับกลุ่มนักท่องเที่ยวครับไม่ว่าเป็นสายไหนเนาะสายเที่ยว adventure สายเที่ยวแบบสบายๆแถวเที่ยวแบบแคมป์นะครับ เราครับก็ต้องไปหาอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะสมกับประเภทธุรกิจของเรานะครับเชิญชวนเขามาพักนะครับอาจจะแลกด้วยการพักฟรีนะครับหรือจ้างเขามาพักจ้างเขามาทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับนี่เป็นการลงทุนนะครับที่โดยส่วนตัวผมเองก็แนะนำนะครับเพราะว่า กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ครับก็จะมีกลุ่มที่เป็นแฟนคลับนะหรือเป็นแฟนดอมที่ติดตามเขาอยู่แล้วก็ไปเที่ยวไหนก็ไปพักที่ไหนก็ไปทานที่ไหนก็มักจะไปกินตามเที่ยวตามนะครับเราจ้างเข้ามาก็ประหยัดงบประมาณในการใช้จ่ายให้กับแพลตฟอร์มอื่นๆนะไม่ว่าเป็น Facebook ตัว TikTok อะไรต่างๆเขาว่ากันไปนะครับหาอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะสมกับธุรกิจของเรานะครับ ต่อมาครับก็คือการพยายามสร้างสรรค์ตัวรีวิวเชิงบวกนะครับรีวิวเหล่านี้ครับเราสามารถนะให้ลูกค้าที่เขามาพักมาเที่ยวแล้วครับให้เขารีวิวนะรีวิวกลับมานะครับในช่องทางของเราที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าเป็นแท็บ TripAdvisor นะครับ Google My Business นะครับเราเนี้ยครับ เรานะถ้ามีบริการดีๆให้ลูกค้าเนี่ยเขามารีวิวนะครับอาจจะมีการตอบแทนกรณีที่ลูกค้าเข้ามารีวิวนะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์รีวิวต่างๆแล้วเราก็เข้าไปตอบนะครับในสิ่งที่เขารีวิวขอบคุณเขานะครับหรือกรณีที่มีปัญหานะครับอาจต้องไปทำความเข้าใจกับลูกค้าว่าเกิด ขึ้นกับปัญหาเหล่านั้นนะครับต่อมาครับก็คือการทำทัวร์เสมือนจริงนะครับหรือลักษณะของที่การทำตัว live streaming หรือการไลฟ์สดก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือดีๆนะครับในยุคปัจจุบันครับเพราะว่าเวลาเราท่องเที่ยวเนาะรูปภาพมันอาจจะไม่ได้เพียงพอและมันไม่ได้เห็นสามร้อยหกสิบองศาแต่ถ้าเป็นคลิปวิดีโอนะครับพาว่าเส้นทางการเดินทางเป็นยังไงบรรยากาศภายในที่พักเป็นยังไงบรรยากาศภายในสถานที่ท่องเที่ยวเราเป็นยังไงนะครับให้เห็นมุมสามร้อยหกสิบองศามันจะได้บรรยากาศมากยิ่งขึ้นมีความน่าสนใจมากขึ้น และสามารถทำไลฟ์ได้นะครับเราก็ไลฟ์นะในช่วงกิจกรรมต่างๆนะครับฝนตกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับต่างๆเหล่านี้นะเป็นโอกาสนะครับที่จะดึงดูดลูกค้าให้เขาอยากมาเที่ยวอยากมาเห็นอยากมาถ่ายรูปอยากจะมาเห็นวิวอยากจะมาพักกับที่พักของเราอยากจะมาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวของเราครับ และ ต่อมาครับก็คือที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นต้องมีการปรับแต่งกลยุทธ์นะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า มันจะมีเรานำเสนอไปแล้วอาจจะยังไม่ได้โดนทั้งหมดนะครับผู้ชมก็อาจจะยังไม่ได้สนใจมากมายนักนะครับเราต้องมีการปรับโปรโมชั่นมีการปรับเว็บไซต์นะครับมีการปรับภาพลักษณ์นะปรับรูปภาพปรับวิดีโอในช่องทางของโซเชียลนะครับ พี ดี ซี เอ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับจูนเพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะครับคราวนี้เราจะจับปรับจูนให้เหมาะสมที่สุดนะ สุดท้ายก็คือว่าเราเองต้องมีการตรวจสอบโดยการใช้ Google ตัว Analytics ต่างๆที่เราฝังไว้นะครับในช่องทางที่เป็นออนไลน์ในเว็บไซต์ของเราครับแนะนำว่าให้ติดตั้งตัว Google Analytics นะครับใน เราสามารถแท็กได้นะครับจะเห็นว่าเออเฮ้ยลูกค้าเนี่ยหรือกลุ่มคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเขา เข้ามาด้วยคำค้นหาอะไรเขาชอบไปดูบทความไหนเขาชอบไปดูทริปไหนเขาชอบไปดูทัวร์ที่ไหนนะครับ ก็นำกลับไปในข้อเมื่อกี้ก็คือการปรับจูนให้มันเหมาะสมอ๋อละเฮ้ย ทัวร์อันเนี้ยขายดีนะคนเข้ามาดูเยอะแต่ยังขายไม่ได้นะมันต้องปรับมันต้องทำไงหรือทัวร์อันนี้ขายดีจะทำยังไงให้ขายดีมากยิ่งขึ้นนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือสิบนะครับเคล็ดลับในการทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวและก็โรงแรมนะครับ ฝากทุกท่านครับกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งรวมถึงแชร์บอกต่อข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับแต่เป็นประโยชน์กับเพื่อนของท่านนะครับกับธุรกิจของท่านกับ กลุ่ม network ของท่านนะครับก็แชร์ข้อมูลนี้ไปนะครับทุกท่านจะได้ประโยชน์ร่วมกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ